ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซีรีส์สยองขวัญของเจ้ามาริโอนะฮะ ในมาริโอที่หายไป ใน mod นี้ทุกคนจะได้พบกับลุยจิในเวอร์ชัน PS หนึ่งสามห้า พร้อมกับเจอเจ้าหญิงผีกระสือ และไอตัวนี้มาได้ไงวะเนี่ย เอาละครับ mod Friday Night Funkin' วันนี้พี่พลจะพาทุกคนมาพบกับ mod Mario is Missing vs PS หนึ่งสามห้า นะฮะ ซึ่ง mod ตัวนี้ฮะเขาอ้างอิงมาจากซีรีส์สยองขวัญชื่อดังที่มีชื่อแสนน่ากินน่าอร่อยนะฮะ Creepypasta นั่นเองครับผมอ่ะทีนี้ถ้าเกิดมีใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Mario is Missing PS สามหนึ่งห้า เอ้ย หนึ่งสามห้า ถูกยังวะ เออ ถูกละ ไปกดที่ลิงก์ Twitter ที่พี่พลใส่ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ตรงนั้นนะครับ แต่สำหรับ Friday Night Funkin' เกมเพลงที่แสนมันของเราใน mod นี้คลิปนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม ไป เหมือนเดิมนะครับ พี่พลจัดให้เต็มในคลิปนี้นะฮะ ก็ถ้าชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พลด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับส่วนนี้เดี๋ยวเราไปเข้าที่ Story mode กันเลยฮะ มาไปก็เป็นถือว่าเป็นอีกเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะเขาบอกว่า Mario is missing เนี่ย Mario ที่หายไปนะฮะ มันมีใครบางคนครับมาแทนที่ของเขาฮะอ่าอารมณ์ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวพี่พลจะไปที่ Week Mario เลยนะฮะ แล้วก็ดูดิ ด่านมีชื่อว่า เฮ้ย Mario เหรอ เอาอะไปไปดูกัน เออเพลงแรก Illusion นะฮะ แปลว่าภาพลวงตา เฮ้ย เฮ้ย สวยอะยังสวย เดี๋ยวก่อนมาริโอทำไมไม่มีลูกตา เฮ้ย มาริโอหลอนนะฮะ boyfriend ทะลุมิติมาโลกมาริโออย่างฮาเลย ตัวเป็นพิกเซลด้วย เฮ้ย แต่ทำดีนะ สวยดี เออ เกริ่นนำเพลง intro มา เออ เอ้ย เจ๋งนะ เฮ้ย ใช้ได้เนี่ย เออ เฮ้ย เพลงเพราะ แล้วแบบมาริโอแบบดูเศร้าๆนะ เออ เฮ้ย ทำดีนะ เพลงเพราะดี What เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้โอ้โห เอ้ย ลูกศรเร็วขึ้นด้วยครับ เออ เฮ้ย อย่างเจ๋ง มันอารมณ์เหมือนแบบมาริโอเขาโศกเศร้านะ แล้วก็แบบระเบิดความกังวลในใจออกมากลายเป็นปีศาจร้าย เออ เฮ้ย กดสนุกมาก เออ เฮ้ย ชอบชอบ อีกนิดนึงนี่มาริโอจะพุ่งเข้ามากินหัว boyfriend แล้ว ดูท่ามันดิ <laughs> เออมา เอ้ย เอาว่ะ เฮ้ย
Battle me if you must. Your skin will be eaten up as if it were crust. You may rest in a state
พี่พยายามฟังอยู่นะ
for you are trapped in my forest of
เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนฉากอย่างสวย เออ มา เอ้ย มีหัวล้อด้วย เอ้ย นี่แค่เพลงแรกนะเนี่ย มันมาก เออ เออ จัดไป เฮ้ย จังหวะเมื่อกี้เจ๋ง อันนี้เหมือน Triple Trouble เลย เออ มา เอ้ย ทันอยู่ โอ้ อือหือ โอ้แจ็คโนตเกือบ โอ้ย เฮ้ย ทำดี <laughs> เฮ้ย อย่างชอบเลย เฮ้ย ต่อเลยนะ โห มีฝนตกด้วย เอ้ยทำนองเพลงคุ้นๆนะเนี่ย เอาว่ะ มา เออ เอ้ย จัดไป เพลงนี้ชื่อว่า Time Attack นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย แปลงร่างเป็น พี เอส หนึ่งสามห้า เฉย อ๋อ ไอตัวที่มาทดแทนมาริโอไง มันจะมาแย่งชิงตำแหน่งมาริโอนะฮะ เอาว่ะทำดีจัง โห แล้วดูเสื้อผ้าเขาสิฮะ สีเหมือนเลือดเลยนะ เออ ฝนตกพายุโหมกระหน่ำมา เออ เออ จัดไป มันว่ะ <laughs> มา รั่ว เอ้ย แค่นี้เองเหรอฮะ พี เอส หนึ่งสามห้า จัดไป เฮ้ยแต่เพลงมันมาก เอ้ย จังหวะเมื่อกี้กดสนุก เอ้ย เจ๋งอ่ะ ฝนหยุดตกแล้วนะฮะ พี่บอลเพิ่งสังเกต <laughs> พี เอส หนึ่งสามห้า มันมีชูนิ้วด้วยนี่ว่ะ เพิ่งแบบมีเวลาดูท่าตัวละครนะ แต่เจ๋งดี เออ แต่น้องๆอย่าเลียนแบบนะครับ เออ เอ้ยมีการขู่ boyfriend ด้วยนะ ฮะเอาว่ะ ตะโกนใส่ boyfriend ทำไมแกไม่หยุด แกจะต้องเป็นทาสของฉัน boyfriend นอกจากฉันจะแย่งตำแหน่งมาริโอแล้วแกก็ต้องโดนแย่งตำแหน่งด้วย เออ เอ้ยจัดไป เฮ้ย เมื่อกี้แบบมีหน้าใครอะมาริโอเมื่อกี้ เดี๋ยวนะทำไมลุยจิถึงมาร้องด้วย เออเอาว่ะ อยู่ดีๆกลายเป็นสองวีหนึ่งนะเฮ้ยเฮ้ยจังหวะจังหวะมา โหดขึ้นโหดขึ้นพร้อมพร้อม โอ้โหแจ็คโนต อือเกือบพลาดเมื่อกี้ ทุกคนตั้งสติดีๆ เออมา เอ้ย เฮ้ยพี่พลขอบอกเลยนะแม่งคือต้องใช้คำคำนี้จริงๆโคตรมัน ชอบว่ะมอดนี้ เพลงที่สามนะฮะเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเห็นชัดๆแล้วมันเป็นหน้าลุยจิเศร้าๆนี่นะ โอ้ลูกศรเพิ่มความเร็วด้วยมา แต่เหลือแค่ลุยจิเหรอ พี เอส หนึ่งสามเก้าหรือหนึ่งอะไรวะหนึ่งสามห้า พี เอส หนึ่งสามห้าหายไปแล้วนะ เออ จัดไป เพลงทำดีนะฮะ ฉากเฉิกตัวละครทำดี โอเคเลย โอ้ เอ้ยเมื่อกี้กวนสายตาเราใช้ได้นะต้องตั้งสมาธิดีๆ เออว่าแต่ girlfriend ไปไหนเนี่ย แล้วเวอร์ชันนี้จะเจอเจ้าหญิงไหม มาริโอไม่ช่วยเจ้าหญิงนะ boyfriend คงต้องไปช่วยเอง จัดไป เออมา ชอบเพลงนี้นะปกติพี่พลจะชอบเพลง Triple Trouble อยู่แล้วไง อันนี้เขาแบบเอามาทำได้สวยมากเลย เออเปลี่ยนตัวละครแล้วนะตัวแรกที่เราเจอทำไมมันเป็นตัวแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิ โอ้โหมัวแต่ดูตัวละครพลาดเลยเสียดายจัง เออมา คือพี่พลพยายามดูท่าของเขานะฮะ แต่ลูกศรมาตลอดเลย แต่แบบอ้าปากน่ากลัวมาก เฮ้ยเจ้าหญิงมาด้วยเหรอตอนนี้เราเปลี่ยนไปด้านซ้ายนะครับทุกคน เฮ้ยเจ้าหญิงยกคอโคตรน่ากลัวเลย เออมา เฮ้ย นานๆที่จะเห็นเจ้าหญิงในเวอร์ชันนี้นะฮะ นี่มันเจ้าหญิงกระสือนี่หว่า <laughs> ได้รับแรงบันดาลใจ เจ้าหญิงอีกอีมาจากผีไทย ชัวชัวฟันธง ไม่นึกไม่ฝันว่าชาตินี้เกิดมาจะได้เจอเจ้าหญิงของมาริโอในเวอร์ชันกระสือ <laughs> โอ้ยไม่ไหวละหาเกิน เฮ้ยแต่พังเพลงมันมากเออจัดไป เออ เฮ้ยแต่เพลงเพราะจริง มาครับทุกคน ยาวๆไป เออ เอ้ยอย่างมัน อยู่กับผมก่อนนะทุกคนมา ลุยไปกัน เออ สมาธิดีๆ เออมี jump scare แบบเบาๆนะ ชอบนะพี่พลชอบตอนที่เขาแบบขึ้นฉากมานะแบบ บดบังอ่ะแล้วมันสวยดีอ่ะหลอนดี อันนั้นแกอมแอปเปิลอยู่เหรอวะนะ <laughs> ลิ้นจุกปาก นี่ก็แบบออกอารมณ์แบบ ผีลิ้นจุกปากนะ น่ากลัวมาก เออ เออสวย แต่แบบการออกแบบตัวละคร PS หนึ่งสามห้า ของเขาพี่พลให้คะแนนเต็มเลยนะฮะเจ๋งดี เออ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโยชิมากับเขาด้วยเหรอ โยชิร้องด้วยว่ะ เออมา จัดไปดิครับ ตัวข้างบนหลังโยชิชื่ออะไรอ่ะพี่พลจำชื่อไม่ได้แฮะ เออไม่เป็นไรลุยต่อ เออ อ๋อไอตัวออกต้า พี่ออกชื่อเสียงถูกไปเนี่ย เออ อ๋อพี่พลลืมบอกนะตอนนี้เราอยู่ฝั่งขวานะครับผมลูกศรนะ แต่ชอบฉากฉากทำสวยดี เออจัดไป เออ ไม่เพลงเพราะมาก เออ เอาว่ะ เอ้ยมัน คือถ้าเปิดกล้องอยู่จะเห็นพี่พลโยกหัวแบบมันมากเลยนะ ทุกคนมาโยกหัวไปกันเออมาแล้ว ชอบช่วงนี้นะจัดไป <laughs> น้ำเสียงน่ารักดีว่ะ มาตัวอะไรโอ้มาแล้วนะเจ้า PS หนึ่งสามห้าแล้วก็ Luigi นะฮะ เออ มันลุมเราเหรอปิดท้ายเหรอ ชิวๆไป เออ เอ้ยมันมัน เอ้ย princess ก็มาเจ้าหญิงกระสือของเรา แล้วแบบยืนอยู่หลัง boyfriend เลยนะอย่างหลอน เออ เฮ้ยเริ่มเร็วขึ้น ไม่รู้เราคิดเองหรือเปล่าอาจจะหลอนจากการที่มีเจ้าหญิงมายืนข้างหลัง เออ จะไป นาทีสุดท้ายแล้วนะช่วงนี้ มันมาก มากันครบทุกคนเลยนะตอนนี้เออ เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะฮะ ทุกคน มา สวย เอ้ย วู้ ตึงตึงเฮ้ยมันอย่างชอบเลยนะเพลงนี้ เฮ้ยชอบมากเลยฮะสำหรับ mod นี้นะฮะพี่พลให้ล้านเต็มสิบเลยนะฮะสำหรับ mod นี้นะครับลองไปโหลดกันเล่นนะฮะพี่พลบอกเลยนะว่ากดสนุกมากๆอ่ะเอาละฮะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปพี่พลจะพามาดูในส่วน free play นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันมาเฮ้ยมีเพลงโบนัสด้วยมาครับทุกคนเรามาดูมาจินมาริโอกัน <laughs> ดูก็รู้เลยว่าเป็นมาจินมาริโอนะมันเป็นไอคอนสีฟ้าๆไงระดับห้านะครับไปไปดูกัน Disc Driven เล่นแผ่น Disc เหรอเฮ้ย <laughs> หน้าตาโคตรแห่เออมา <laughs> ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เห็นมาริโอหน้าตามาจินโซนิก เออ <laughs> ชอบชอบชอบ คนพัฒนา mod นี้เอาใจไปเลย เออ เอ้ยเขามีรีมิกซ์เสียงเพลงแบบปุยปุยยาฮูยาฮูด้วยนะ <laughs> เออ พี่พลชอบทุกสิ่งทุกอย่างของ mod นี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงตัวละครฉากหลังแล้วก็จังหวะการกดชาร์จลูกศรนะฮะเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เออมา เป็นอีกหนึ่ง mod นะที่แบบไม่จำเป็นต้องมี cutscene ไม่ต้องมีแอนิเมชันน่ะแต่เราสนุกกับมันมากๆนะฮะ ใช้ได้เลย เอ้ยโอ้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 เฮ้ยไม่พลาดได้ไงวะ <laughs> เมื่อกี้แบบตกใจหมดเลย โอ้โหเกือบละ มันกวนมากเลยนะ ปกติมาจินโซนิกเนี่ยมันจะหมุนแค่ลูกศรใช่ไหม คราวนี้มันล่อหมุนหน้าจอนะฮะ แต่ให้เราตั้งสติดีๆดูลูกศรนะฮะอย่าไปดูจอนะครับ เนื่องจากว่าลูกศรเขาไม่ได้หมุนตามนะ เออ ถือว่าเป็นการดัดแปลง mechanic ได้ดีมากนะเมื่อกี้ ทำเราตกใจได้อยู่ เออมา ช่วงท้ายแล้ว เออ มา เริ่มหมุนหน้าจออีกครั้งนะฮะระวังกันด้วยนะครับระวังมึนนะ มองแต่ลูกศรดีๆ อือหือโหดจัด โอ้โหเกือบ วู้ ปั๊มปั๊มปั๊มเออ เฮ้ยมันมันพี่พลชอบมากเลย mod นี้ เป็นอีกหนึ่ง mod ที่อยากจะแนะนำ <coughs> ไม่ใช่แนะนำอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ไปโหลดเล่นกันดูนะฮะเนื่องจากว่ามันสนุกมากๆนะครับแม่ก็เราเข้าสู่ช่วงของการไปดูฉากพลาดแล้วก็ฉากตายกันนะครับไปไปดูกัน เนี่ยฮะพี่พลขอย้อนกลับมาดูเพลงแรกหน่อยนะฮะพี่พลชอบการที่เขาทำตรงจุดนี้มากเลยนะบอยเฟรนทะลุมามิตินี้ใช่ไหมแล้วก็แบบมาเจอมาริโอแล้วแบบเฮ้ยมาริโอเป็นอะไรอ่ะมันให้อารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นนะฮะแล้วแบบบอยเฟรนชวนแรปไงเฮ้ยมาริโอมาแรปกันเถอะ อย่าเพิ่งโศกเศร้าเสียใจไปสิมาริโอกำลังเสียใจนะที่แบบเขาโดนทดแทนนะครับ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วแบบกำลังระบายความในใจอะไรประมาณนี้ เออน่าสงสาร เธอไม่เข้าใจความรู้สึกฉันหรอกบอยเฟรนอ่าอันนี้เป็นฉากพลาดนะฮะ ฉากพลาดบอยเฟรนเขาก็ทำได้ดีนะเฮ้ยสวยใช้เล่นนะเนี่ย โอ้ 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 โอ เอ็ม จี โอ้ my god โอ้โหโหดกว่าที่พี่พลคิดนะครับเนี่ยเฮ้ย Mario EXE ฆ่าบอยเฟรนได้โหดมากๆเลยโอ้ my god อ่ะเดี๋ยวพี่พลกด enter นะครับ อ่ากด enter ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะค่อยๆจางหายไป เอาละครับทีนี้เพลงนี้ <laughs> ทีนี้นะฮะเรามาเจอกับมาจินมาริโอนะฮะรอยยิ้มที่แสนบาดใจของเขาจะทำการฆ่าบอยเฟรนยังไงเรามาดูกันครับผม เออ <laughs> ไม่มีฉากพลาดว่ะอันนี้เออ อ่าโอเคสำหรับเพลงนี้ก็จะเป็นฉากพลาดฉากตายแบบธรรมดานะฮะเอ้ยพูดผิดไม่มีฉากพลาดสิแต่เป็นฉากตายแบบธรรมดาอ่าโอเค เอาละครับผมทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ mod PS หนึ่งสามห้า นะฮะ Mario Missing หรือว่า Mario ที่หายไปนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ